เออนี่ฉันหลงทางอีกแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ ทำไมต้องเป็นฉันที่หลงทางประจำเลยด้วยนะ ทำไมต้องเป็นฉันเนี่ยและพวกทหารของฉันเนี่ย
กูไม่รู้กูไม่เกี่ยวกูเกี่ยวเต็มๆเลยเพื่อนเอ้ย
มันก็พาฉันมาที่ไหนก็ไม่รู้ รู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ที่นี่ซะแล้วฮึมพระเจ้าทำไมพระเจ้าทำให้ผมหลงทางประจำเลยครับพระเจ้าทำไมท่านช่างใจร้ายกับผมจังเลยท่านช่างใจร้ายกับผมมากเลยผมหลงทางประจำเลย เออ และที่นี่แม่งก็น่ากลัวชิบเป่งเลยที่นี่มันโคตรวังเวงเลยเออ ที่นี่มันที่ไหนก็ไม่รู้รู้แต่แม่งวังเวงชิบหายเออ นี่มันตัวอะไรอะเฮ้ยอัศวิน ไปดูหน่อยสินี่มันตัวอะไรอะมันคือม้าหรือเปล่ามีม้าอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ ครับพระราชารับทราบครับ เราจะไปดูให้เดี๋ยวนี้แหละ อะจิบอะจิบอะจือเฮ้ยเป็นคือตัวอะไรกันแน่นะ มันเหมือนคนขี่ม้าเลยนะไม่อยากจะเชื่อว่ามีตัวอย่างนี้อยู่ที่นี่ด้วยเอ๊ะทำไมมันไม่ขยับเลยนะมันนิ่งมานานแล้วเนี่ยเอ๊ะแต่มันมันมองอะไรบางอย่างอยู่มันมันมองมาทางนี้เลย เชเชชิบชิบหายแล้วมันจ้องเราอยู่นี่หว่ามันเห็นเรามาตลอดเลยมันเห็นเรามาตลอดเลยชิบหายแล้วทุกคนมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้แต่รู้แต่มันเห็นเรามาตั้งนานแล้วมันจ้องเราอยู่มันจ้องเรามาตลอดเลยเฮ้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเฮ้ยปกป้องพระราชาทุกคนปกป้องพระราชาปกป้องพระราชา ปกป้องพระราชาปกป้องพระราชาเร็วเข้าทุกคนต้องปกป้องเราต้องปกป้องพระราชาเฮ้ยเราตายพระราชาตายแล้วโอ้ my god พระราชาตายแล้วจื้อเฮ้ยอย่าอย่าอย่านะอย่าเข้ามาแกเข้ามาอย่าเข้ามาหนีนี่ทุกคนหนีหนีเร็วเข้าหนีฉันบอกให้แกหนีไปทุกคนหนีหนีเร็วพระราชาตายแล้วพระราชาตายเออเราตายกันหมดแล้วเออ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่เกม Totally Accurate Battle Simulator นะครับผม ถ้าถามว่าทำไมผมทำเสียงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็ตัวละครที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับผม เป็นตัวละครปีศาจแห่งหนองน้ำนั่นเองนะฮะ ต้องคุมธีมกันนิดนึงจะให้ผมมาแบบว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม Totally Accurate Battle Simulator กันอย่างปกติก็คงไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะถ้าอย่างนั้นมันก็หลุดธีมเกินไปนะผู้ชมดูดิดูด่านดิโหดูแบบดูเสียงฮะ เสียงหลอนขนาดนี้จะให้ผมมาทำแบบอย่างนั้นก็คงจะไม่ได้แต่ว่าผมจะทำก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะไม่สนุกนะคลิปมันจะน่ากลัวเกินไปนะท่านผู้ชมเออนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมีชื่อว่านุกเคโรวีนะฮะเออถ้าตามประวัติจริงๆมันก็นี่นะฮะอันนี้ประวัติของมันนะฮะนุกเคโรวีนะฮะลมหายใจมรณะแห่งท้องทะเลสกอตแลนด์นะฮะอู้ ก็เป็นปีศาจที่ชั่วร้ายที่ไม่มีใครอยากพบที่สุดนะฮะของสกอตแลนด์ เป็นปีศาจที่น่าเกรงกลัวที่สุดนะฮะหลายครั้งในตำนานนอร์สและนิทานพื้นบ้านของชาวทางตอนเหนืออีกทั้งได้รับการยอมรับว่า เป็นปีศาจที่เลวร้ายที่สุดของสกอตแลนด์ด้วยนะฮะโอ้ชาวพื้นเมืองจำนวนมากกลัวเลยนะฮะเจ้าตัวเจ้าตัวนี้นะ โอ้ก็เป็นตัวละครตัวนี้นะฮะซึ่งผมบอกเลยนะ มึงหลุดธีมไปเปล่าวะฮะ มึงหลุดธีมไปหรือเปล่าฮะเพื่อน ตอนนี้จะปีใหม่แล้วนะ มึงมาไงเนี่ยมึงไม่มาตอนคริสต์มาสวะท่านผู้ชมใช่ไหมฮะ ทำไมเจ้าตัวนี้มันไม่ยอมมาตอนคริสต์มาสฮะทุย ทำไมเจ้าตัวนี้มันไม่ยอมมาตอนฮาโลวีนนะท่านผู้ชมทำไมมันมาตอนจะคริสต์มาสฮะ อีกเดือนเดียวเนี่ยก็จะคริสต์มาสแล้วนะฮะทำไมมันถึงไม่มาตอนนั้น ทำไมแกมาตอนนี้ล่ะฮะ เจ้านกคิลวี เจ้าผีหนองน้ำ ผมจะเรียกมันว่าปีศาจหนองน้ำกันแล้วกันนะฮะเออเจ้าผีเจ้าปีศาจหนองน้ำทำไมแกถึงไม่มาตอนฮาโลวีนฮะ ตอบฉันมาสิ โอ้ชิบหายแล้วถ้ามันต่อขึ้นมาจริงนี่ชิบหายนะผู้ชม ถ้ามันต่อขึ้นมาจริงนี่คือบรรลัยเลยนะครับผู้ชมโอเค ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นตัวละครใหม่นะฮะซึ่งมาพร้อมกับเจ้าตัว เดเสาร์คอยาวคลิปที่แล้วหรือว่าแบคคิโอสลัดนั่นเองนะมาพร้อมกันเลยนะ แล้วก็อย่างที่บอกฮะถ้าเกิดมาพร้อมกันก็คือเป็นตัวละคร mod ถูกไหมมันเป็นตัวละคร mod นะฮะเจ้าตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เป็นตัวละคร mod ไม่ใช่ตัวละครสร้างนะฮะโปรดเข้าใจด้วยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวละครตัวนี้นะฮะรู้สึกว่าคนสร้างเขาสร้างออกมาได้แบบ น่ากลัวมากเลยท่านผู้ชมแบบมีความแบบสูตรร้ายจริงๆน่ากลัวมากผมชอบว่ะแต่มันเหมือนไททันหกสิบเมตรเลยท่านผู้ชมจริงๆนะ มันเหมือนไททันหกสิบเมตรเลยนะเออนะฮะก็ก็คงเหมือนแหละมา anatomy มนุษย์แต่นะ ก็เจ้าตัวนี้นะฮะผมยังไม่รู้เลยว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างก็เดี๋ยวเราวันนี้เราก็ไปลองพร้อมกันเลยกันแล้วกันนะครับ ก็ถ้าพอเราชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะฮะ ถ้าพอชมแล้วก็ไปดูกันดีกว่าครับ เอาละฮะเริ่มมาเจอกับทหารม้าก่อนเลยกันแล้วกันนะฮะพวกทหารม้างี้มีหอกเหมือนกัน แน่นอนน่าจะสู้ได้นะเพราะเรามีหอกเหมือนกับมันฮือ เราไปตามหาพระราชาท่านพระราชาครับอยู่ไหนครับเฮ้ยเราเจออะไรก็ไม่รู้ข้างหน้าทุกคนเราเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหน้าเฮ้ยมันปาหอกกันด้วยว่ะเฮ้ยมันก็ปาหอกได้คุณผู้ชมเอาแขนเอาแขนติดมันแขนติดแล้วมันคือตัวอะไรไม่รู้มันแขนติดแล้วมันเสร็จเล่าเฮ้ยมันเสร็จเล่ามันเสร็จเล่าโดนโดนเออเออไม่กอดมันหลุดมาแล้วโอ้ทุกหน่วยทุกหน่วยช่วยครับทุกหน่วยช่วยด้วยอ้าวกูหนีแล้วกูหนีเอออย่าตามฉันมาอ้าวเออเออโดนปาหอกใส่เอออ่าฉันตายแล้ว อุ้ยเท่ว่ะท่านผู้ชม มัน อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้มันปาหอกใส่นะผู้ชมมันปาปักฝึกแล้วมันก็ดึงกลับมาเว้ยเออ มันปาหอกใส่ศัตรูได้นะผู้ชมแล้วมันก็ดึงหอกกลับมานะฮะ เท่จัดเลยนะฮะโอ้ยตัวนี้นะ ม้าสี่ตัวเอาไม่อยู่อ่ะเก่งว่ะถือว่าเก่งมากเลยนะฮะม้าสี่ตัวเอาไม่อยู่ มาเจอกับชนเผ่าหวนคืนสู่วานรหน่อยเป็นไงท่านผู้ชมผมขอเปลี่ยนด่านหน่อยแล้วกันนะฮะด่านเมื่อกี้มันมืดเกินไปนะผู้ชม มันมืดเกินที่จะมองเห็นอะไรต่างๆนะฮะอย่างนี้ดีกว่ามองเห็นชัดนี่เฮ้ยเจอเจอพลังไฟไฟแห่งความไฟสีเขียวอะไฟแห่งความตายอุ้ยนี่อันนี้อะไรอะอันนี้อะไรอะ อันนี้พิษเหรอ อะไรวะไม่รู้ฮะแต่ว่ามันเท่ว่ะแรงด้วยนะแมมมอสตายแล้วโอ้ พวกเราอ้าวมันตบเคลื่อนฉันโดนตบเฮ้ยมันตบได้ด้วยว่ะมันเอามือตบเออมันเอามือตบอุ้ยมันเอามือตบเลยว่ะเออไม่ฉันหนีแล้วหนีพวกเราอย่าไปสู้กับมันเลยเฮ้ยมันมันพ่นอะไรอ่ะ มันพ่นอะไรไม่รู้นะผู้ชมมันเท่นะ เออว่ะฉันชอบ เออหัวกูโดนอ้ากูตาย อุ้ย เสียงโคตรน่ากลัวโอ้ ถ้าที่ผมเห็นตอนนี้นะมันสามารถปาหอกใส่ดูได้นะผู้ชม แล้วก็มานะฮะมาปะวะไม่รู้เหมือนมาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะมันสามารถพ่นอะไรได้ไม่รู้ด้วยซึ่งผมไม่เห็นว่า ไอ้ที่มันพ่นออกมาทำอะไรได้เลยนะผมยังไม่เห็นเลยนะฮะ <laughs> ผมยังไม่เห็นเลยว่ามันพ่นออกมาแล้วทำอะไรได้ไม่เห็นเลยนะเห็นแค่หอกกับมือตบเออแต่ผมชอบมือตบมันว่ะมันตบศัตรูปิวเลยผู้ชม อ๋อได้ข่าวว่าแกเจ๋งนี่หว่ามีลำตัวเป็นม้ามีร่างกายเป็นคนเหมือนกับฉันเลยนะ งั้นมาเจอกันหน่อยเป็นไงฉันมาสองตัวด้วยหู้ฉันยิงธนูได้ด้วยโอ้โหแกแกตายแน่นี่แกเสร็จแน่แกเสร็จแน่อุ้ยมันปาหอกมาแล้วระวังหลบเข้าอุ้ยหลบได้เว้ยไปโดนโอ้โหบอกเลยว่าแกตีฉันไม่โดนหรอกนี่มีหอกเว้ยเขามีหอกเหรอฉันก็มีดาบอ๋อว่ามีดาบอะไรกูตายแล้วอุ้ยไม่นะเพื่อนอย่าตาย ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมามาช่วยฉันหน่อยฉันไม่อยากตายเออโดนตบเฮือ เออโอ้โห โอ้โหสู้ไม่ได้ เส้นทอสองตัวเอาไม่อยู่ เส้นทอสองตัวเอาอุ้ย หน้ามันโคตรน่ากลัวเลยนะผู้ชมหน้ามันหลอนมากเลยตัวเนี้ยอู้นะ โอ้ได้ข่าวว่าแกเจ๋งนักเหรอวะมาเจอกับพวกข้าหน่อยเป็นไงพวกเราคือสปาร์ตันมาเจอกับสปาร์ตันเลยถ้ามันวิ่งเข้ามาพวกเราจะเอาหอกจิ้มมันให้ตกม้าไปเลยเออว่าแต่ตัวมันเป็นม้านี่วะ ตัวมันเชื่อมอยู่กับม้าอย่างเงี้ยมันจะตกม้าได้ไหมวะแต่ก็คงไม่เป็นไรเอาไปว่าสู้ไปก่อน เออแล้วเราก็มีมิโนทอร์ด้วยเออมาช่วยกันมาเลย เข้ามาเลยเราจะเอาหอกจิ้มมาให้ตกม้าไปเลยเฮ้ยมันปาหอกไปแล้วระวังด้วยทุกคนระวังอ๋อเฮ้อระวังเตียมึงกูล่วงแล้วเออมันมันมันระวังหอกมันด้วยมา ไอ้ไรอมุบอมุบปิดมาเลยมาเจอกับฉันนี่ฉันจะปกป้องทุกคนเองฉันจะปกป้องทุกคนเองไอ้ไรอมุบอมุบปิดโอ้โหปกป้องเตียมึงดิกูตายหมดแล้วปกป้องเตียมึงดิพวกกูตายหมดแล้วอู้ขอโทษด้วยฉันไม่รู้นะฉันฉันฉันอยากเต้นฉันจะไปเต้นมาขอเต้นหน่อยไอ้ไรอมุบอมุบปิดเข้ามาเลยอู้เหลือฉันคนเดียวฉันคืออาลีโอไดแดดกูตายเออฉันก็ตายแล้วโอ้โห โอ้โห ตายเรียบ ตายเรียบเลย โอ้ แกสามารถชนะเจ้าพวกเมื่อกี้ได้อย่างนั้นน่ะเหรอ เจ้าพวกเมื่อกี้มันก็แค่สปาร์ตันตัวปลอมพวกข้าได้แหละสปาร์ตันของจริง และก็ข้าก็คือลีโอไนดัสโอ้เขาจะกำจัดเจ้าซะโอ้แล้วนะตอนนี้ลีโอไนดัสมาเองเลยนะฮะท่านผู้ชม ลีโอไนดัสมาเองเลยนะกับสปาร์ตันอีกห้าคนโอ้แค่นี้ก็พอแล้วเหลือเฟือพวกเราวิ่งใส่มาเลยแล้ววันปาหอกมาแล้วเออเอ้ยไม่สะเทือนเท่าไหร่ฮ่าฮ่าข้าคือลีโอไนดัสยังไงล่ะฮ่านี่ลีโอไนดัสพุ่งก็ใส่นะฟันเข้าไปเป็นแกลุมมันเลยทุกคนลุมมันเออเราเราไม่ค่อยเราล้มใต้ทีละคนแล้วครับท่านเออเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นไว้แข็งใจไว้ทุกคนอู้ เอ๊ะ อ้าว ไม่เลยนะรอดฮะอยู่ดีมันเอ้ยมันตายเฉยเลยวะ ไม่จะตายเร็วจังเลยวะฮะสู้เดียวแต่ไม่ได้เฉยเลยนะฮะ <laughs> อีกทีอีกที อีกทีอีกทีไหนดูสิ เออพวกเราอีกทีหนึ่งไปเราวิ่งเข้าไปเราต้องตั้งตั้งมั่นตั้งกำลังรบให้มั่นตั้งแนวหน้าให้มั่นเออวิ่งกันไปด้วยกันนี่แหละฮือนี่เอาโล่ป้องกันใช่ไหมเอาโล่กันได้ฮือโล่กันได้เว้ยเออไม่สะเทือนบอกแล้วพุ่งเข้าไปชนยังไงล่ะฟันพวกเราลุมฟันมันลุมตื้อมันตื้อมันเออตื้อมันตื้อมันโอ้ยอย่าโดนพิษมันอย่าโดนพิษมันเออเฮ้ยเออตาย เฮ้ยเลยเลยฉันเลยฉันข้าคือลีโอไนดัส This is Sparta ฮือที่ไหนมีอสูรที่นั่นก็ต้องมีผมยังไงล่ะผมคือทันจิโร่นักล่าอสูรนะฮะอู้หมดแล้วนะตอนนี้ทันจิโร่มาเองเลยนะฮะทันจิโร่มาเองเลยนะฮะมาล่าอสูรฮือเข้ามาเลยแกสินะอสูรที่ว่าอาละวาดอยู่ บังอาจทำร้ายประชาชนอย่างนั้นเหรอเฮ้อปะโดนปาหอกใส่อะไรฮือดีทีเดียวตายฮะ เจอทันจิโร่เข้าไปมึงเป็นอสูรหรืออะไรก็ไม่รู้แห่ตายเลยไปแกมึงเจอเป็นอสูรหรืออะไรก็ไม่สนใจฮะทันจิโร่กำจัดได้หมดอ่ะเออ นะฮะ เอาละฮะตอนนี้นะฮะพวกอสูรก็พากันกลับมาเพียบเลยนะท่านผู้ชมมาแบบเยอะมากเออโอ้ชิบหายแล้วมันมากันเพียบเลยเออแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเหรอเพราะว่า นี่ผมมีเนสโกะยังไงล่ะเนสโกะคอยช่วยผมแน่นอนนะเออมาตอนนี้ทันจิโร่จะโดนลุมนะฮะ โอ้ยมันเข้าไปอะไรเนี่ยเออมาฮะทันจิโร่โดนลุมนะฮะเนสโกะจะต้องมาช่วยมาแล้วค่ะพี่ขาเออเนสโกะที่ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะฮะสามารถไปย้อนดูได้นะฮะ ใครที่ไม่เคยดูก็สามารถไปย้อนดูได้นะเนสโกะเคยเล่นไปแล้วเออ เลยโอ้ โอ้อะไรเนสโกะบอกว่าอะไรไม่สนใจอย่ามาทำพี่ฉันนะโอ้เป็นไงโอ้โหโดนลุมยำโอ้โหโดนลุมยำโดนลุมยำมองไม่เห็นนะจังหวะนี้คือโดนแบ่งกันไปนะแบ่งกันแบ่งกันไป ผมว่าทันจิโร่จะกำจัดได้หมดก่อนนะเนสโกะพี่มาแล้วเนสโกะอือแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างทางด้านเนสโกะเนสโกะนี่คือแบบมองไม่เห็นแล้วนะฮะเกิดอะไรขึ้นบางอาจอย่าไปยุ่งกับน้องสาวฉันนะนี่แน่เอออย่าไปยุ่งปล่อยเนสโกะไปอย่าไปยุ่งกับเนสโกะของฉัน เนสโกะหายไปแล้วท่านผู้ชมเนสโกะหายโอ้โดนโดนโดนเหยียบแบน เนสโกะโดนเหยียบแบน นะฮะ พี่มาช่วยแล้วน้องเนสโกะอือนี่นะจริงๆผมว่า ไม่ต้องมีเนสโกะมาช่วยทันจิโร่มันก็เก็บหมดอะผมว่านะ แต่ผมว่าถ้าไม่ต่อให้ไม่มีเนสโกะมาช่วยผมว่าทันจิโร่มันก็เก็บคนเดียวหมดอะนะฮะมันเป็นตัวละครสร้างไงมันเก่งอยู่แล้วนะ โหแกคือปีศาจแห่งหนองน้ำของประเทศสกอตแลนด์สินะ ข้าคือเทพลอเทพพระอาทิตย์แห่งอียิปต์ จงกลับไปที่ของแกซะข้ามาเพื่อปกป้อง เราผู้บริสุทธิ์จากปีศาจร้ายอย่างแกฮู้เขาคือเทพลอเทพลานะฮะมาเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์นะฮะเออเขาคือเทพนี่นะ เขาคือเทพพระอาทิตย์เออต้องมีหอกเหมือนกันด้วย ฉันจะปกป้องฉันจะปกป้องมนุษย์แอะกูตายอ่ะคือมึงไม่เคยปกป้องหายได้เลยไอเทพลามึงไม่เคยปกป้องอะไรใครเขาได้เลยกูเห็นมึงตายประจำเลยนะฮะเทพลาแม่งตายประจำเลยผู้ชม แม่งไม่เคยปกป้องอะไรได้เลยอู้อู้นี่ ไหนเราข้ามีชีวิตที่สองต่างหากฉันมีชีวิตที่สองอย่าคิดว่าฉันจะแพ้แกได้เจ้าปีศาจ กลับไปที่ของแกซะข้าจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเฮ้อจงไปจากที่นี่ซะไอ้เจ้าปีศาจแอะกูตาย เทพลากูแพ้อีกแล้ว เทพลากูแพ้อีกแล้วแพ้ประจำเลยเทพลาของกูเนี่ยแม่งเอ้ยแพ้ประจำเลยนะท่านผู้ชม โอ้ปีศาจก็ต้องมาสู้กับปีศาจด้วยกันสิวะมันเจอกับข้อข้อคือโกเลมโฟอาร์มโอ้สี่แขนปีศาจสี่แขนซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้บ้างนะฮะเห็นมันเป็นปีศาจมันก็เลยเอามาเล่นอู้มันโยนหอกใส่ข้าอย่างนั้นเหรอหลบได้เว้ยเฮ้ยเจอนี่กระแทกเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะกระเด็นนะสิไอ้น้อง เออมีพลังเหรอนี่ต่อยเข้าไปหนึ่งทีหน้าสั่นไปดิหน้าสั่นโอ้โหเข้ามาเลยเข้ามาเลยปัดได้เว้ยมีปัดได้นะฮะอุ้ยทำอะไรได้บ้างวะ เมื่อมันจะฮุกศัตรูนะผู้ชมมันฮุกได้เว้ยมีมีมีนะฮะฮุกเข้ามาฮุกเข้ามาฮูปัดอะไรวะฮุกเข้าไปทำอะไรนะมันจะฮุกเข้าไปต่อยเออโคตรเท่เฮ้ยโคตรเท่ว่ะเท่ว่ะผู้ชมมันฮุกเข้าไปแล้วต่อยนะฮะ ฮุกเข้าไปต่อยไม่โดนคราวนี้ไม่โดนนะต่อยเออกระแทกอุ้ยมันดูมันดึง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 เออแกจะหนีไปไหนแกจะหนีไปไหนเข้ามาหาข้าอุ้ยมันปาหอกมาไม่เป็นไรก็เข้ามาซีแล้วก็ต่อยเข้าไปไม่โดนอีกแล้วอุ้ยแต่มันแต่ผมชอบว่ะมีอะไรวะเนี่ยผมชอบว่ะชอบตอนมันดึงเข้าไปเนี่ยผู้ชมมันดึงเข้าไปแล้วมันก็ต่อยนะฮะเออชอบมันมันเท่ว่ะเออเออเข้าไปเลยเออเข้ามาฮุกเข้ามาแล้วก็ต่อยอีกทีหนึ่งหน้าสะบัดหน้าสะบัดไปเลยเออดึงเข้ามาดึงเข้ามาต่อยเฮ้ย เฮ้ยมันชนะว่ะ ไอ้เจ้าโกเลมสี่แขนนะฮะชนะว่ะเท่ว่ะผู้ชมแม่งเท่มากเลยนะขออีกทีได้ไหม คราวนี้ผมจะไม่สโลว์นะฮะเออมาดูสิ เป็นปีศาจน่ะอย่ามารังแกชาวบ้านไอ้น้องอู้อยู่ให้มันสงบหน่อยโอ้โหนี่มันโกเลมไอ้โกเลมเนี่ยปีศาจสายดีที่ว่าผู้ชมเป็นปีศาจสายดีนะบอกว่าอย่ามารังแกชาวบ้านไอ้อะไรเจอพี่หน่อยเป็นไงหน้าสะบัดหน้าสะบัดไปดิอะไรดุงเข้ามาดึงเข้ามาต่อยอีกทีหนึ่งปิวโอ้โหต่อยเออโอ้เป็นมวยเป็นมวยกูเป็นมวยนะเว้ยกูเป็นมวยกูเป็นมวยนะเว้ยน้องเขาไม่ได้ดึงเข้ามาดึงเข้ามาเออเข้ามาเลยเข้ามาเลยไอ้น้องเข้ามาเลยเข้ามาเลยต่อยเข้าไปอีกทีโอ้โหแม่งเท่ว่ะ เนี่ยว่ะโคตรเท่เลยผู้ชมไอ้ตัวนี้แม่งเท่ว่ะ คือตอนนี้แคคลิปนี้มา cast ไอ้ตัวนี้นะแต่ว่าไอ้โกเลมมันเท่กว่าว่ะมันแย่งซีนชิบเป่งเลย แม่งโคตรแย่งซีนเลยผู้ชมแม่งมันเท่อะเออผมว่าต้องมาเล่นแล้วแหละไอ้โกเลมนะฮะ โอเค มันคือผมชมชอบอะมันดึงศัตรูเข้ามาแล้วมันก็ต่อยเออดึงเข้ามาหาตัวมันอะแล้วมันก็ต่อยใช่ไหมดึงเข้ามาปุ๊บแล้วก็ต่อยปุ้งดึงเข้ามาแล้วก็ต่อยปุ้งศัตรูกระเด็นก็จริงแต่กระเด็นไม่ไกลเพราะว่ามันมันมันดึงมันโดนเชือกดึงอยู่ไงผู้ชม พอกระเด็นปุ๊บมันก็ดึงกลับเข้ามาใหม่แล้วก็ต่อยดึงกลับเข้ามาใหม่แล้วก็ต่อยเรื่อยๆมันเท่อะเออเท่จัดเลยนะฮะ เออ ต่อมานะครับมาเจอกับ ที เจ เอ็น ดูนะฮะผมอยากรู้ว่ามันจะสู้ ที เจ เอ็น ได้ไหมนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้นะฮะอู้มาดูเลยปาหอกไปแล้วจิ้มเข้าไปโอ้โห จิ้มเข้าไปที่ไข่อุ้ยแต่พี่พี่เขาบอกไม่สะเทือนเลยอู้ฉันชอบฉันชอบอู้ขอตีหน่อยอู้ฉันชอบขออีกขออีกเอาอีกเอาอีกจะเอาเออจะเอาบอกก็จะเอาอาจารย์เอามาอู้ ขออีกมันแสบมันแสบซีดขออีกเอาอีกมาอีกนี่ไม่ยอมให้เหรอไม่ให้ฉันเหรอได้ดีไม่ให้ฉันใช่ไหมนี่เรียบร้อยครับไม่รอดนะ โดนฟาดตายเลยสู้ไม่ได้ว่ะนะฮะ เออ โอ้นั่นมันอะไรกันเนาะ ชิบหายแล้วมันมาเยอะมากเลยดูแต่ก็ไม่เป็นไรคนเราก็มีกันเยอะเหมือนกันเออดีนะบอกเลยว่า คนเราก็มีกันเยอะนี่แถมตัวใหม่ไปด้วยตัวหนึ่งเลยนะฮะโอ้ดีปะ รุยเออมันมันจะมาแก้แค้นที่เมื่อกี้พิชนะมันสินะแต่ไม่เป็นไรเราก็มีเยอะเหมือนกันพวกเราจัดการมันเลย ว้ายผมก็ใส่มันเลยว้า โดนแล้วอ้าไม่กดโอ้โหมันเส้นชัดสลอยเลยแอกนากูทิมดินโอ้โหโอ้โหมันเก่งมากเลยไม่เชื่อพอมันมีกันด้วยกันเยอะเลยมันเก่งเหลือเกินโอ้โหว้าโอ้โหแตกแตกหมดแอะโอ้โห โอ้โหพอมันมาด้วยกันเยอะๆแล้วมันเก่งเฉยเลยนะ ไม่ตายทั้งตัวเลยมั้งเนี่ยผมว่าเออไม่ตายทั้งตัวเลยนะฮะ ผมว่านะมันเป็นตัวละครที่ตีแรงแต่บางชัวร์เลยผมว่าน่าจะอย่างนั้นนะฮะ ต่อมานะครับมาลองเจอกับมังกรดูแล้วกันนะฮะมังกรบอกว่าโอ้เข้ามาเลยจะพ่นไฟเผาพวกแกให้หมดเลยเป็นปีศาจหรืออะไรไม่รู้แหละจะเผาให้หมดเลยโอ้โห มันมันปาหอกใส่ปากกูทำไมโอ้โห มันโดนเหมือนโอ้โหมันโดนไม้ลูกชิ้นกูโดนไม้ลูกชิ้น อ่ะเฮือ กูโดนไม้เสียบลูกชิ้นทิ่มปากนะฮะ ตายเลยมังกรกูนะฮะโดนไม้เสียบลูกชิ้นทิ่มปากนะฮะท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะนึกภาพออกไหมแบบไม้เสียบลูกชิ้นอะทิ่มปาก ตายเลยมังกร เออวุ้ยแต่ไฟมันสวยจริงว่ะ อัปเดตมานะฮะไฟมังกรสวยขึ้นมากเลยนะผู้ชมดูอีกทีได้ไหมฮะ ดูอีกทีนะฮะเออโอ้เด้อมึงจะเอาให้กูทรมานถึงไหนวะฮะจะเอาให้กูทรมานถึงไหนเออกู เฮ้ยฉันไม่ยอมแพ้คราวนี้ไม่ยอมแพ้เว้ยไม่ยอมแพ้ เรียบร้อยคือ แล้วทำไมหน้ามันทิ่มอย่างนั้นวะน่ะ ทำไมหน้ามันทิ่มอย่างนั้นโอ้โหอันนี้ขึ้นไปแบบ ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะฮะโอ้ก็คือหมานินมังกรเฮ้อเดินบนอากาศได้ฮ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะผมไม่รู้จะเล่นอะไรต่อแล้วนะฮะเพราะว่าตัวละครมันไม่ได้เก่งมากนะฮะก็เลยไม่รู้จะไปเจอกับตัวอะไรแล้วแบบเออรู้สึกว่ามันแพ้เยอะมากเลยนะฮะแต่ไอ้เจ้าตัวนี้นะมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนอะราคามันแค่พันนึงเอาอะไรมากอ่ะนะ โอเคฮะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็จบกันไปเจอกับ raptor หนึ่งร้อยตัวแล้วกันนะเออหากชอบหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะฮะ ไปวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะไปดูกันเลยเจอกับ raptor หนึ่งร้อยตัวนะฮะอู้บ้า อู้ เลยหอกจิ้มจิ้มเข้าไปเดิงดอกเป็นไงล่ะอู้เวลาแดกมันเลย raptor แฮะ อู้แซ่บอู้นี่กัดเข้าไปอื้อหือมันแซ่บว่ะแซ่บโอ้อร่อย ยับยับโอ้โหดูกลิ่นร้องเสียงมันกลิ่นร้องโคตรน่ากลัวนะผู้ชมนะ เออเฮ้อโอ้ไม่ตายไม่ตายสักตัวเลยว่ะคราวนี้นะ รู้สึกว่าเวลาอยู่ด้วยกันมันมันก็เก่งเอาเรื่องนะเจ้านี่นะฮะเออเอาใหม่ทีเมื่อกี้ดูไม่ชัดนะฮะ มัวแต่ไปดูตัวนั้นสู้หนึ่งหนึ่งนะดูแบบกลุ่มดีกว่าเออดูแบบนี้นะแบบเป็นกลุ่มหน่อย เราซึ่งดูแบบเป็นกลุ่มหน่อยใช่ป่ะผู้ชมโอ้โหใครปิวน่ะใครปิวน่ะนะฮะโอ้โห คือพออย่างนี้มันจัดการเร็วว่ะ หรือว่ามันผมว่าอาจมันอาจจะเก่งกับการสู้แบบเป็นหมู่หรือเปล่าฮะแบบตัวมันคนเดียวเจอกับศัตรูหมู่เยอะๆอะไรอย่างนี้ เออลองสักหน่อยไหม มาผมลองอีกหน่อยแล้วกันนะผู้ชมผมลองให้แล้วกันนะอ้าวแบบมันตัวเดียวเลยเจอกับ raptor หนึ่งร้อยตัวนะฮะมันจะไหวไหม มาดูนะฮะเออผมว่าอาจจะไหวนะมันเหมือนกับไอเนี่ย ไอพิษมันเนี่ยเออนะฮะมันทำการฆ่าศัตรูตัวเล็กกากๆได้ไวมากเลยอะ แต่ไม่มีผลกับตัวใหญ่ <laughs> เออนี่ไงไหวจริงด้วย เออมันไหวนะฮะ มันฆ่าได้เร็วเลยนะคือตอนพอเป็นตัวกากๆมันฆ่าได้ไวมากผู้ชม แต่พอเจอตัวเก่งแม่งสู้ไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องเก่งแบบเก่งมากอะผมว่าไม่ต้องเก่งแบบเก่งมากอันนี้ก็สู้ไม่ได้นะฮะก็เพอเนี่ย อีกทีอีกนิดนึงกันนะฮะต่อให้ต่อให้ เพอเพอเนี่ยผมว่าเจอกับสองตัวนี้อาจจะไม่รอดด้วยนะเนี่ย เจอกับ Pirate Queen แล้วก็กัปตันผมว่าอาจจะอาจจะแพ้ด้วยซ้ำนะเอ้ามี raptor หลงมาตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเออคือเอ้า ที่นี่มันเก่งเฉยเลย หรือว่าไอตัวก่อนนั้นที่ผมเอามาเจอมันเก่งเกินไปวะ เออไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคว่าคลิปนี้มานี้แล้วกันนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน บายเจอกัน
Här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker. Med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och